ครับผม
นี่คือสโลแกนของในปีนี้นะครับซึ่งทางจังหวัดพิจิตรเขาได้มีการเดินหน้ารณรงค์ป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุนะครับช่วงของเทศกาลสงกรานต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ นายพยนต์อัศวะพิชยนต์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้มีการบูรณาการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมดำเนินการตามมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนควบคู่กับการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ภายใต้แนวคิดสงกรานต์สุขใจขับขี่ปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า ซึ่งกำหนดจัดพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพิจิตรครับ
ไปดูสถิติย้อนหลัง สาม ปีนะฮะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสอง นะฮะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงไม่ได้นำมาคำนวณตามสถิติด้วยนะครับ จังหวัดพิจิตรเองเนี่ยมีอุบัติเหตุรวม หนึ่งร้อยหกสิบสาม ครั้ง บาดเจ็บ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด รายนะครับ เสียชีวิต สิบเก้า ราย อยู่ในพื้นที่ของอำเภอโพทะเลสูงสุดนะครับ รองลงมาคืออำเภอเมืองพิจิตรครับ สาเหตุอันดับหนึ่งก็คือเมาแล้วขับนะครับ สำหรับปีนี้ตั้งเป้าต้องมีผู้เสียชีวิตลดลงกว่าปีที่ผ่านมานะครับ หรือว่ามีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุไม่เกิน หก รายครับ ทั้งนี้ที่ประชุมได้มีการติดตามความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยง จุดอันตรายบนเส้นทางสัญจรต่างๆนะครับ ผลการรณรงค์ในเขตพื้นที่เข้มงวดกวดขันกฎวินัยจราจร แล้วก็เขตพื้นที่สวมใส่หมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในหน่วยงานราชการแล้วก็รัฐวิสาหกิจ แล้วก็ถนนนำร่อง สิบเจ็ด เส้นทางใน สิบสอง อำเภอนะครับ ซึ่งมีการรณรงค์สร้างการรับรู้มาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น ตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนเป็นต้นไปนะครับ ก็ตั้งเป้าว่าจะลด
ครับ
จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยลงให้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของ
อืม
สาม ปีที่ผ่านมานะฮะ ก็คือจังหวัดพิจิตรเนี่ยตั้งเป้าว่าผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจะต้องไม่เกิน หก รายด้วยกันนะครับ
ครับผมพูดถึงเรื่องของการเดินทางเนี่ยในช่วงนี้ก็น่าจะเริ่มกันแล้วล่ะนะฮะในการเดินทางของพี่น้องประชาชน เพราะบางที่เนี่ยหยุดยาวเลยนะฮะพุธพฤหัสศุกร์นี้ก็หยุดด้วยนะครับต่อเนื่องกันไปจนถึงช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับที่ปีนี้เนี่ยหยุดทั้งหมด
ครับ
สี่ วันด้วยกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเดินทางเนี่ยอย่างที่บอกว่าสถิติที่เก็บมาเว้นเมื่อปีที่แล้วเพราะว่ารณรงค์งดการเดินทาง